กรณีเกิดภัยพิบัตินะครับ เช่นน้ำท่วม ซึ่งในช่วงนี้เนี่ย ประเทศไทยของเรามีน้ำท่วมในหลายจังหวัดนะครับ คุณผู้ชมสงสัยว่ากรณีน้ำท่วมแบบนี้ แต่ว่าเขาไม่ได้ประกาศเป็นเขตภัยพิบัติฉุกเฉินนะครับ แล้วอบต.หรือเทศบาล ก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยสามารถจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้หรือไม่ ถ้าเขาไม่ได้ประกาศเป็นเขตภัยพิบัติฉุกเฉินนะครับ คำตอบก็คือตามระเบียบช่วยเหลือประชาชนของท้องถิ่นนะครับ ในข้อที่ 7 เนี่ยเขากำหนดเอาไว้แบบนี้นะครับว่า ในกรณีที่เกิดสาธารณภัยในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดก็ตามนะครับ เช่น น้ำท่วม ไฟไหม้ หรือ ลมพายุพัดบ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ประกาศ หรือจะประกาศภัยพิบัติฉุกเฉินก็ตามนะครับ ท้องถิ่นสามารถจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้โดยฉับพลันทันทีนะครับ เพื่อการดำรงชีพ เพื่อคุ้มครองชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน หรือเพื่อระงับสาธารณภัยต่างๆ เหล่านั้น สามารถดำเนินการได้ทันทีตามข้อ 7 ของระเบียบนะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเสนอคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนพิจารณานะครับ ไม่ต้องนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการ เป็นอำนาจของท่านนายกอบต. ท่านนายกเทศมนตรี สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เลย โดยฉับพลันทันที เพราะฉะนั้นจะประกาศเป็นเขตภัยพิบัติฉุกเฉิน หรือไม่ประกาศท้องถิ่นก็สามารถช่วยเหลือได้ทันทีนะครับ